มาแนะนำตัวเลยค่ะ
อ๋อครับชื่อฐานะครับพุทธิวัฒน์เหล่าสุขสมบูรณ์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดนะครับเป็นผู้จัดภาพยนตร์อยู่แล้ว ครับวันนี้มาร่วมงานราชินีปลาร้าในฐานะคนเขียนบท แล้วก็มาช่วยในเรื่องของงานภาพยนตร์นี่แหละครับ
เป็นไงบ้างต้องทำงานกับน้องๆใหม่เลย
อื
ท่าน
ไม่ค่อยหนักใจเพราะว่าน้องๆรุ่นนี้น่าจะมีความตั้งใจในการทำงานอยู่แล้วแต่ถามว่า กังวลไหมกังวลในเรื่องของอย่างที่เคยกล่าวไปตอนต้นอ่ะพอเราทำหนังเกี่ยวกับประวัติของบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าเจ้าตัวเขาต้องนั่งดูเราอยู่เนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวบทหรือการแสดงถ้ามันไม่ใช่มันไม่เหมือนเนี่ยมันก็น่าจะเป็นปัญหาของพวกเราและโดยเฉพาะกับเราปักหมุดพื้นที่ของนครสวรรค์ด้วยเนาะคนนครสวรรค์ก็จะรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงหรืออะไรถ้าเราผิดพลาดกันนี่ก็คือเราก็แย่เหมือนกันฉะนั้นนักแสดงทุกคนเราทั้งคนเขียนบทน่าจะทำการบ้านกันหนักพอสมควรเหมือนกัน
พระเอกกล่าวนิดนึงวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับผมท่านนายกตีท่านคุณแม่ไพลินแล้วก็คุณพ่อจ่าวิรัตครับผมที่แบบ ให้เราแบบมาถ่ายทอดมาอยู่นครสวรรค์กันแล้วแบบเรามาอยู่กันเยอะแบบหลายวันมากครับผมมา
เรากลายเป็นนครสวรรค์เนาะเป็นคนนครสวรรค์ชั่วขณะหนึ่ง
ใช่ครับผม มาหาท่านนายกตีมาหาท่านนายกไพลินมาหาท่านนายก มาหาท่านพ่อจ่าวิระ เริ่มตื่นเต้นละก็รู้สึกดีใจครับผม
น้องดีมเป็นตัวร้ายเป็นไงคุณ
ก็เป็นตัวร้ายนะคะ แต่ว่า ชีวิตจริงไม่ได้ร้ายนะคะ <laughs> ชีวิตจริงไม่ได้ร้าย อาจจะร้ายแค่ในหนัง ไม่อาจอะก็ในหนังอะไร <laughs> แล้วก็รู้สึกว่ามาที่นครสวรรค์นะคะ เหมือนมาที่บ้านตัวเองค่ะ เหมือนเป็นครอบครัว เพราะว่าที่นี่อะค่ะเขาดูแลพวกเราดีมาก
ก็อยากให้ติดตามเรื่องนี้กันเยอะๆค่ะ เพราะว่าก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความแซ่บ มีความสนุก มีสีสัน มีความตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พวกเราก็ทีมนักแสดงตั้งใจกันมากๆค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ผลงานของคนไทยนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ไทยค่ะ
ราชินีปลาร้าครับฝากติดตามด้วยนะ